เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา StyleHAN กูรูธุรกิจจำหน่ายเครื่องสำอางเกาหลีในประเทศไทย จับมือกับสำนักงานธุรกิจโซลหรือ เอส บี เอ นะคะ เปิดตัวสาขา SEOULMADE x StyleHAN ที่ห้างสรรพสินค้า Fashion Island แล้วก็ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด Pattaya และล่าสุดนะคะกับการจัดงานเปิดตัวสินค้าจากโครงการ SEOULMADE ที่จะถูกวางขายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไป ซึ่งในครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วยสินค้าจากโซลมากกว่า ห้าสิบ แบรนด์กว่า สองร้อย SKU ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าชาวไทยโดยในวันงานเปิดตัวนะคะได้ทีมนักแสดงจากแอบหลงรักเดอะซีรีส์รวมไปถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังมากมายนะคะมาร่วมเล่นกิจกรรมรูทเลตแล้วก็กิจกรรม lucky draw แจกของรางวัลให้กับคุณลูกค้าและก็ผู้ร่วมงาน ภายใต้อีเวนท์ที่มีชื่อว่านะคะ Merry So Much นั่นเองค่ะ
Uh, almost fifty brands from Seoul with more than two hundred S K U uh, to Thailand. Uh, we hope Thai customers uh, will like it.
ก็รู้สึกอ่ารู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกับ Soulmate นะครับ มีโอกาสตอนเดินเข้ามาแล้วครับก็ร้านมีสินค้าหลากหลายมากเลยครับแล้วก็มีสินค้าที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ
ก็รู้สึกรอเรียกว่าได้ว่าอิ่มเอมแล้วก็มีพี่ๆเขามารอรับแล้วก็ได้เห็นทางร้านสินค้ามีสินค้าของพี่ชายของเราด้วยที่อยู่ในบ้านเดียวกันซึ่งก็คือพี่พวกฟาร์มสกินอวจาอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็ทางร้านนี่เรียกได้ว่าสินค้าเพียบครบครันเลยครับผม
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมสุดพิเศษช่วงคริสต์มาสแบบนี้กับทางร้านนะครับก็เรียกได้ว่าลดแลกแจกแถมมันเต็มที่เลยก็หวังว่าทุกคนจะได้มีความสุขในวันนี้ครับผม